ลองนึกภาพดูสิรถเสียกลางดึกท่ามกลางสายฝนที่ไม่มีวันหยุด คุณต้องขอค้างคืนในบ้านของชายชราที่ดูอบอุ่นแต่บางอย่างในบ้านนั้นไม่ปกติเลย และในคืนนั้นเองเธอก็ได้เห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นตลอดชีวิต เสียงฝีเท้าที่ดังอยู่เหนือหัวรูปถ่ายที่เปลี่ยนหน้าคนเองได้ หรือจริงๆแล้วบ้านหลังนี้ไม่เคยปล่อยให้ใครออกไปได้เลย คืนนี้ทุกลมหายใจจะพาคุณเข้าใกล้ความลับที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย ฝนตกหนักถนนลื่นจนรถของเธอส่ายไปมา เครื่องดับกลางทางในความมืด รอบตัวมีเพียงเสียงฝนกระแทกหลังคารถ และสายลมเย็นที่พัดลอดเข้ามาทางหน้าต่าง เธอมองหาที่หลบฝน ในระยะไกลเห็นบ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง แสงตะเกียงสลัวส่องลอดออกมาจากในบ้าน เธอตัดสินใจเดินฝ่าฝนไป ชายชราผู้หนึ่งเปิดประตู ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นแต่สายตายังคม เขายิ้มจางๆแล้วเชิญเธอเข้าไปพัก กลิ่นไม้เก่าผสมกับกลิ่นฝนโชยอยู่ทั่วห้อง เธอวางกระเป๋าไว้ข้างเตาไฟ เปลวไฟสะท้อนบนพื้นไม้ที่เปียกชื้น ชายชราเดินช้าๆไปที่ห้องครัว เสียงฝีเท้าเขาก้องในความเงียบ ระหว่างนั้นเธอสังเกตเห็นภาพถ่ายเก่า ติดอยู่บนผนังเรียงกันหลายรูป ทุกภาพมีใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่ง หน้าคล้ายเธออย่างน่าประหลาด เธอขยับเข้าไปใกล้ มองเห็นว่าทุกภาพนั้น หญิงสาวยืนอยู่ตรงที่เดียวกับที่เธอยืนในตอนนี้ หัวใจเธอเต้นแรงขึ้น เสียงประตูห้องครัวเปิดออก ชายชราถือถ้วยน้ำชากลับมา แต่แววตาของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอรู้สึกถึงสายตาที่จับจ้องอยู่ไม่ห่าง เธอเหลือบมองไปที่กระจกใกล้เตาไฟ ในเงาสะท้อนนั้นเธอเห็นบางสิ่งขยับอยู่ข้างหลังชายชรา มันสูง ผอม และไม่มีหน้า เสียงลมหายใจแผ่วดังขึ้นเรื่อยๆ เธอก้าวถอยหลัง แต่พื้นไม้ส่งเสียงดังเอียด ชายชราหันขวับมาทันที รอยยิ้มบนใบหน้าเขากลับกลายเป็น ยิ้มกว้างจนถึงแก้มทั้งสองข้าง ดวงตาขาวโพลนขึ้นเหมือนไม่เหลือลูกตาอีกต่อไป เธอแข็งค้างอยู่ตรงนั้น เสียงหัวใจดังตุบๆแข่งกับเสียงฝนที่สาดใส่หลังคา ชายชราเดินเข้ามาช้าๆ ทุกก้าวที่เขาก้าวเสียงพื้นไม้ดังแผ่วๆ กลิ่นอับชื้นในบ้านเข้มข้นขึ้น เหมือนมีกลิ่นเนื้อเน่าแทรกอยู่ในอากาศ เธอกลืนน้ำลาย มองหาทางหนีแต่หน้าต่างถูกปิดตาย ประตูทางออกมีโซ่คล้องไว้จากด้านใน เธอเริ่มสั่นมือเย็นเฉียบ หนูเหมือนเธอมาก เสียงชายชราเอ่ยเบาๆ เขาเงยหน้าขึ้นจนเห็นรอยแผลเป็นลากยาวจากคางถึงหู เหมือนเธอคนนั้น คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ เธอเหลียวมองภาพบนผนังอีกครั้ง และในวินาทีนั้น รูปภาพทั้งหมดเริ่มสั่นไหวเหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน หญิงสาวในรูปเริ่มหันหน้าช้าๆ ตาของเธอในภาพมองตรงมาที่เธอ ริมฝีปากในรูปแย้มยิ้มทีละน้อย และเลือดสีเข้มเริ่มซึมออกจากกรอบรูป เธอร้องในใจแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ชายชราเดินเข้ามาใกล้อีก ในมือของเขามีผ้าขี้ริ้วเปื้อนเลือด คืนนี้อย่าไปไหนนะลูก เธอถอยจนหลังชนโต๊ะไม้ ของบนโต๊ะหล่นกระแทกพื้น เสียงดังสะท้อนก้องทั่วห้อง เธอรีบหันไปจะวิ่งแต่ทันใดนั้น บางสิ่งเย็นเฉียบแตะลงที่ไหล่ของเธอ เธอหันกลับช้าๆ มือเหี่ยวย่นของชายชรายังอยู่ตรงหน้า แต่ข้างหลังเขามีเงาดำสูงใหญ่ ค่อยๆโน้มเข้ามาใกล้ กลิ่นคาวเลือดแรงขึ้นจนแทบอาเจียน ไฟในเตาเริ่มดับทีละดวง ความมืดกลืนกินทุกอย่าง และเสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากทุกทิศทาง อย่าหนี อยู่กับพวกเรา เสียงเหล่านั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เหมือนมาจากใต้พื้นบ้าน เธอเริ่มร้องไห้ น้ำตาไหลผสมกับฝนที่สาดเข้ามาทางช่องไม้ มือของเธอสั่นเทาพยายามคว้าประตู แต่เมื่อดึงประตูไม่ขยับ ข้างนอกบ้านมีแสงไฟจากรถที่เพิ่งแล่นผ่านมา เธอรวบรวมแรงทั้งหมด ตะโกนขอความช่วยเหลือสุดเสียง แต่เมื่อเธอหันกลับมา ชายชราไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว เหลือเพียงผ้าขี้ริ้วที่ตกอยู่บนพื้น และเสียงฝีเท้าเบาๆ ดังอยู่ข้างบนเพดานเหนือศีรษะของเธอ เธอเงยหน้าช้าๆ แสงไฟจากเตาไฟที่เหลืออยู่เพียงริบหรี่ ส่องให้เห็นเพดานไม้เก่าๆที่เริ่มแตกร้าว เสียงฝีเท้านั้นยังคงดังอยู่ชัดขึ้นเร็วขึ้น เหมือนบางสิ่งกำลังเดินวนอยู่เหนือหัวของเธอ เธอถอยหลังจนหลังติดผนัง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก ทุกเสียงทุกเงาในห้องดูเหมือนจะขยับ แม้แต่เงาของตัวเธอเองก็สั่นไหว ราวกับมีเงาอีกเงาหนึ่งซ้อนอยู่ข้างหลัง ทันใดนั้น เสียง แกรก ดังมาจากข้างบน เศษไม้ตกลงมาตรงหน้า และบางสิ่งกำลังคืบคลานออกมาจากช่องเพดาน มันยาว มันดำ และเต็มไปด้วยกลิ่นเน่าเหมือนศพที่ถูกฝังไว้หลายวัน เส้นผมยาวเปียกชื้นห้อยลงมาแตะไหล่ของเธอ เธอกรีดร้องแต่เสียงกลับจมหายไปในความมืด ขาของเธอสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ ในเงามืดนั้นเธอเห็น หน้าของสิ่งนั้น หน้าเหี่ยวย่นเหมือนคนแก่ แต่ผิวซีดขาวจนเกือบโปร่งใส ริมฝีปากของมันขยับช้าๆเธอกลับมาแล้ว เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ก้องกังวานในหัว ราวกับดังมาจากทุกมุมของบ้าน เธอถอยจนชนโต๊ะอีกครั้ง ภาพบนผนังทุกภาพหล่นกระแทกพื้น กระจกแตกกระจาย ใบหน้าของหญิงสาวในรูปกลิ้งออกมาพร้อมเสียงหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้ในทันที ดังสะท้อนอยู่ในทุกห้อง เธอคว้ากระเป๋าแล้ววิ่งไปที่หน้าต่าง ใช้แรงทั้งหมดทุบกระจก แต่กลับพบว่าด้านนอกไม่ใช่ทุ่งนาอีกต่อไป มีเพียงความมืดและหมอกหนาทึบ หมอกนั้นขยับราวกับมีชีวิต เหมือนมีแขนจำนวนมากกำลังคว้าร่างของเธอจากด้านนอก เธอหันกลับมาหาทางอื่น แต่กลับเห็นชายชรายืนอยู่ตรงบันได ร่างของเขาเอนผิดรูป ศีรษะห้อยลงมาข้างหนึ่ง ตาเขามองตรงมาที่เธอ หนูหนีไม่ได้หรอก น้ำเสียงนั้นทั้งอ่อนโยนและน่าสะพรึงในเวลาเดียวกัน เขาก้าวลงบันไดทีละขั้น แต่ขากลับไม่แตะพื้นเลย เธอวิ่งขึ้นห้องชั้นบน ประตูเปิดอ้าอยู่ ในห้องนั้นมีเพียงเตียงไม้กับตู้เก่าๆ บนเตียงมีร่างหนึ่งนอนอยู่ใต้ผ้าขาว เธอกลืนน้ำลายเดินเข้าไปใกล้ มือสั่นเทาค่อยๆดึงผ้าออก ใต้ผ้านั้นคือหญิงสาวในภาพถ่าย ใบหน้าเหมือนเธอทุกประการ ดวงตาของศพคู่นั้น ลืมขึ้นช้าๆ เธอถอยหลังจนชนผนัง เสียงหัวเราะของชายชราดังมาจากข้างล่าง ดังขึ้นเรื่อยๆจนทั้งบ้านสั่นสะเทือน ประตูห้องปิดเองอย่างแรง ไฟในบ้านดับสนิท มีเพียงเสียงฝนที่กระหน่ำลงมาหนักขึ้นเรื่อยๆ และเสียงฝีเท้าช้าๆ ที่เริ่มเดินขึ้นบันไดอีกครั้ง เสียงฝีเท้านั้นดัง กึกกึกกึก ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ บันไดไม้เก่าดังก้องสะท้อนทั้งบ้าน ทุกก้าวเหมือนมีแรงสั่นสะเทือนส่งผ่านมาถึงพื้นห้อง เธอยืนตัวแข็งมือกำแน่นจนเล็บจิกลงในฝ่ามือ เธอมองไปรอบห้องหาทางหลบหนี แต่หน้าต่างถูกตอกปิดด้วยไม้เก่า ช่องลมเล็กๆมีเพียงสายฝนที่รั่วผ่านเข้ามา เสียงฝีเท้าหยุด เงียบสนิท มีเพียงเสียงหอบของเธอที่สะท้อนในความมืด ทันใดนั้นเสียงประตู เอียด ประตูเปิดออกช้าๆด้วยแรงที่มองไม่เห็น ลมเย็นพัดเข้ามาทำให้เปลผ้าขาวบนเตียงแกว่งไปมา เธอก้าวถอยหลังจนสะดุดล้ม ในเงามืดหน้าประตู ชายชรายืนอยู่ แต่ตอนนี้ใบหน้าเขาครึ่งหนึ่งเหมือนเนื้อถูกลอกออก เผยให้เห็นกล้ามเนื้อแดงสดและกระดูกบางส่วน เลือดไหลช้าๆตามร่องแก้ม เขายิ้มกว้างอีกครั้ง อย่ากลัวเลยลูก เธอก็เหมือนพวกเราแล้ว เธอสั่นหัวน้ำตาไหลพราก เธอร้องขอให้เขาปล่อย แต่เสียงที่ออกจากปากกลับเป็นเสียงแหบต่ำ ไม่ใช่เสียงของเธอเอง ชายชราก้าวเข้ามาใกล้ เธอได้กลิ่นคาวเลือดแรงขึ้นจนแทบสำลัก ในมือเขาถือกล่องไม้เล็กๆ เขาวางมันลงบนพื้น แล้วดันมันมาทางเธอ เธอมองอย่างลังเลก่อนจะเปิดฝากล่อง ข้างในมีกระจกเก่า กรอบแตกและมีคราบดำเกรอะกรัง แต่เมื่อเธอมองเข้าไป สิ่งที่สะท้อนกลับมาไม่ใช่ใบหน้าของเธอ ในกระจกนั้นมีหญิงสาวอีกคน ผมยาวเปียกปอนใบหน้าซีดเผือดดวงตาแดงก่ำ ริมฝีปากขยับช้าๆเหมือนกำลังพูดบางอย่าง เธอพยายามฟัง ช่วยฉัน เสียงนั้นดังในหัวของเธอ ภาพในกระจกเริ่มบิดเบี้ยว หญิงสาวคนนั้นค่อยๆยื่นมือออกมาจากในกระจก ปลายนิ้วซีดขาวแตะที่แก้มของเธอ เย็นจนรู้สึกเหมือนน้ำแข็งกัดผิว เธอสะบัดหน้าหนี แต่เงานั้นยังตามติด ตอนนี้ในกระจกมีมากกว่าหนึ่งร่าง หญิงสาวหลายคนใบหน้าแตกต่างกัน แต่ทั้งหมดมีดวงตาที่เหมือนกันตาแบบเธอ เธอกรีดร้องวิ่งไปที่ประตู แต่ชายชราขวางทางไว้ ร่างของเขาเริ่มบิดเบี้ยวเหมือนร่างกายกำลังละลาย เลือดดำไหลอาบลงพื้น อย่าออกไป เขาพูดเสียงสั่น เพราะข้างนอกก็เหมือนข้างใน ประโยคนั้นทำให้เธอหยุดนิ่ง เสียงฝนข้างนอกดังผิดไป เหมือนฝนไม่ได้ตกบนพื้นแต่ตกบนบางสิ่ง ที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด เธอค่อยๆเดินไปใกล้หน้าต่าง พยายามมองลอดช่องไม้ หมอกข้างนอกเริ่มบางลง และในหมอกนั้น มีเงาคนยืนอยู่เรียงรายหลายสิบคน ทุกคนยืนนิ่ง แต่ใบหน้าของพวกเขา คือหน้าเดียวกันกับเธอ หัวใจเธอแทบหยุดเต้น เธอถอยกลับมาช้าๆ แต่แล้วมีเสียงกระซิบดังข้างหู เสียงผู้หญิงแผ่วเบา เธอจะต้องอยู่ต่อจนกว่าเราจะครบ เธอหันขวับไป แต่รอบตัวไม่มีใคร เพียงกล่องไม้ที่เปิดอยู่ตรงพื้น ภายในตอนนี้ว่างเปล่า เหลือเพียงรอยเลือดเป็นวงกลม จากเพดานข้างบน หยดเลือดสีดำเริ่มหยดลง ที่ละหยด ที่ละหยด ลงบนศีรษะของเธออย่างช้าๆ เธอเงยหน้าขึ้นโดยไม่รู้ตัว หยดเลือดเย็นเยียบตกลงบนหน้าผาก ไหลผ่านแก้มไปถึงคาง กลิ่นคาวแทรกเข้าจมูกจนคลื่นไส้ เธอมองขึ้นไปบนเพดาน ตรงรอยแตกนั้น มีตาคู่หนึ่งจ้องมองลงมา ตาเบิกกว้างขาวโพลนไม่มีรูม่านตา มันกระพริบช้าๆ ก่อนที่บางสิ่งจะคืบคลานออกมาจากช่องนั้น แขนเรียวยาวซีดขาว ตามด้วยร่างผอมแห้งที่บิดงอ มันค่อยๆคลานลงมาช้าๆ ทุกครั้งที่มันขยับเสียงกระดูกเสียดสีกัน กรอบกรอบ ผมยาวชุ่มเลือดของมันลากไปตามพื้น เธอหายใจติดขัด ถอยหลังไปติดกำแพง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก มือของเธอสั่นจับที่ลูกบิดประตูพยายามหมุน แต่ลูกบิดกลับร้อนจัดเหมือนเหล็กที่เพิ่งออกจากไฟ เธอสะดุ้งปล่อยมือ ผิวหนังไม่เป็นรอยแดง เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มาจากทุกมุมของห้อง เธอมาแทนที่ เสียงนั้นลากยาวเหมือนคนกระซิบในความฝัน ที่นี่ต้องมีคนอยู่เสมอ เธอหันกลับไป สิ่งที่คลานออกมาจากเพดานตอนนี้ยืนตรงหน้า ร่างนั้นสวมเสื้อผ้าชุดเดียวกับเธอ แม้แต่แผลเล็กๆบนแขนก็เหมือนกัน เหมือนอีกตัวตนหนึ่งที่ถูกคัดลอกออกมา ดวงตาของมันมืดสนิท ริมฝีปากแย้มยิ้ม มันยื่นมือมาจับมือเธอ สัมผัสนั้นเย็นเฉียบจนเจ็บ ทันใดนั้นภาพทุกอย่างรอบตัวเริ่มสั่น เสียงฝนเงียบหายไปเหมือนเวลาหยุด บ้านทั้งหลังมืดลงเหลือเพียงแสงจากตะเกียงที่ส่องเงาพวกเธอสองคน เงาทั้งสองเริ่มซ้อนเข้าหากัน จนกลายเป็นเงาเดียว เธอรู้สึกเหมือนร่างกำลังถูกดูดเข้าไปข้างใน เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งในหัว อยู่แทนฉัน ภาพทุกอย่างหมุน เธอล้มลงกับพื้นหายใจไม่ออก เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง บ้านเงียบสนิท ชายชราหายไป ศพหญิงสาวบนเตียงหายไป ทุกอย่างเหมือนกลับสู่ความปกติ เธอลุกขึ้นช้าๆ รู้สึกเวียนหัว เดินไปที่กระจกใกล้เตียง แสงจากตะเกียงสะท้อนใบหน้าของเธอ แต่ในเงานั้น ไม่ใช่เธอที่ยืนอยู่คนเดียว เบื้องหลังมีร่างของหญิงสาวผมยาว ยืนอยู่แนบชิดใบหน้าไม่มีตา เธอยิ้มกว้างเหมือนกำลังพอใจในสิ่งที่เห็น เสียงจากข้างนอกดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเครื่องยนต์รถแล่นผ่านมา เธอรีบวิ่งออกไปหน้าบ้าน ฝนหยุดตกแล้ว หมอกเริ่มจาง เธอตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่เสียงกลับสะท้อนเข้าหูตัวเอง ไม่มีใครได้ยิน เมื่อมองไปบนถนน เธอเห็นรถของตัวเองจอดอยู่ข้างรั้ว ประตูเปิดทิ้งไว้ และบนเบาะมีร่างของเธอนั่งอยู่ ตาเบิกโพลงมือกำพวงมาลัยแน่น เหมือนภาพหยุดอยู่ในวินาทีสุดท้ายก่อนความตาย เธอก้าวถอยหลังอย่างช้าๆ ลมหายใจขาดห้วง ในหูเริ่มมีเสียงกระซิบเบาๆ เสียงเดียวกับที่ได้ยินในบ้าน เธอกลับมาแล้ว บ้านนี้ไม่ปล่อยใครไป ลมพัดเบาๆ ประตูไม้หลังเก่าค่อยๆปิดลงเอง เสียงบานพับดังแผ่ว และในเงามืดหลังหน้าต่าง มีสองเงายืนอยู่เคียงกัน หนึ่งยิ้มอ่อนโยน อีกหนึ่งกำลังเริ่มยิ้มตาม ลมหายใจของเธอเริ่มขาดเป็นช่วงๆ อากาศรอบตัวหนาวเย็นลงจนเหมือนถูกแช่แข็ง หมอกหนาเริ่มกลับเข้ามาอีกครั้ง คราวนี้มันไม่เพียงลอยอยู่รอบบ้าน แต่มันแทรกซึมเข้ามาผ่านทุกช่องไม้ เธอยืนอยู่ตรงระเบียง มองร่างในรถของตัวเองนิ่งอยู่อย่างนั้น ไม่มีเสียงใดนอกจากลมหายใจเบาๆของตัวเอง และเสียงเคาะจากด้านหลัง กึกกึกกึก เธอหันกลับทันที ประตูไม้เก่าค่อยๆขยับเปิดออกอีกครั้ง ภายในบ้านสว่างด้วยแสงสีเหลืองอ่อน เหมือนมีใครจุดตะเกียงรออยู่ เธอเริ่มสั่น แต่ขากลับก้าวเดินเข้าไปเองโดยไม่รู้ตัว ทุกย่างก้าวรู้สึกเหมือนถูกบังคับ เท้าเย็นจนไม่รู้สึกถึงพื้นไม้ เมื่อเข้าไปในบ้าน เธอเห็นโต๊ะตัวเดิม แต่คราวนี้บนโต๊ะมีรูปถ่ายใหม่ รูปนั้นยังอุ่นเหมือนเพิ่งถูกล้างออกจากน้ำยา เธอค่อยๆหยิบมันขึ้นมา ในภาพคือเธอ ยืนอยู่หน้าบ้านหลังนี้ ข้างๆมีชายชรากับหญิงสาวผมยาวซีดๆยืนยิ้มอยู่ข้างกัน ด้านล่างรูปมีตัวหนังสือเก่าจางๆเขียนไว้ว่า ผู้มาเยือนคืนที่13หัวใจเธอหยุดเต้นชั่วขณะ มือสั่นจนรูปหล่นพื้น ภาพนั้นเลื่อนไปใต้โต๊ะ เธอก้มลงจะหยิบแต่ข้างใต้โต๊ะ กลับมีขาอีกคู่หนึ่งยืนอยู่ก่อนแล้ว เธอชะงัก ช้าๆเงยหน้าขึ้น ใต้โต๊ะมีหญิงสาวในชุดขาวนั่งขดตัว ผมยาวปิดหน้ามือซีดขาวจับรูปถ่ายไว้แน่น หญิงคนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆ เผยให้เห็นใบหน้าซีดเฉือนบางส่วนออกจนเห็นฟัน เธอถอยหลังทันที แต่เสียงบางอย่างดังขึ้นในหัว เสียงของชายชรา หนูอย่าหนีมันจะเริ่มอีกครั้งถ้ามีคนใหม่ ทันใดนั้นแสงไฟทุกดวงดับลง ห้องทั้งห้องมืดสนิท มีเพียงเสียงลมหายใจจำนวนมากดังรอบตัว เธอรู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆมากมายแตะไหล่แตะหลังแตะแก้ม เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่กลับไม่มีเสียงใดออกมา โลกทั้งใบเงียบงันเหลือเพียงหัวใจที่เต้นถี่แรง เธอรู้สึกเหมือนบางอย่างกำลังซึมเข้ามาในร่างกาย เหมือนหมอกกำลังกลืนเธอจากข้างใน ภาพในหัวเริ่มหมุน เธอเห็นภาพซ้อนของหญิงสาวหลายคน ทุกคนร้องไห้รอยยิ้มบิดเบี้ยวเจ็บปวด แต่ทั้งหมดพูดคำเดียวกัน ช่วยปลดปล่อย ร่างของเธอสั่นสะท้าน จนสุดท้ายเธอล้มลงกระแทกพื้น เสียงกระดูกดัง กรอบเบาๆ แล้วทุกอย่างก็ดับลงอีกครั้ง เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกที แสงเช้าส่องลอดเข้ามาจากหน้าต่าง ฝนหยุดตกแล้ว เสียงนกร้องดังจากที่ไกลๆ เธอยืนขึ้นช้าๆ รู้สึกมึนงงเหมือนหลับไปนาน บ้านเงียบสงัดไม่มีใครอยู่ แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือ บนโต๊ะไม้เก่า มีกล่องไม้เล็กๆที่เคยเห็นเมื่อคืน ตอนนี้เปิดออก และข้างในมีรูปถ่ายใหม่วางอยู่ ในรูปคือเธอ ยืนอยู่ตรงระเบียงบ้าน แต่ข้างหลังเธอมีเงาดำของชายชรา กับหญิงสาวในชุดขาวที่ยืนยิ้มอยู่ข้างๆ มือของเธอสั่น เธอวางรูปลงอย่างระมัดระวัง เสียงบางอย่างเริ่มดังมาจากห้องครัว เหมือนเสียงน้ำเดือด และเสียงฮัมเพลงเบาๆของใครบางคน เธอก้าวไปช้าๆ หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง เมื่อถึงประตูห้องครัวเธอผลักเบาๆ กลิ่นชาลอยมาแตะจมูก ภายในมีถ้วยน้ำชาสองใบตั้งอยู่บนโต๊ะ ไอน้ำยังลอยขึ้นจากถ้วย และบนเก้าอี้ฝั่งตรงข้าม มีใครบางคนนั่งอยู่ แต่ตอนที่เธอมองให้ชัด เก้าอี้นั้นกลับว่างเปล่า เสียงประตูหลังบ้านเปิดออกช้าๆ ลมพัดเข้ามาเบาๆ พร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วๆ เธออยู่แล้วไม่ใช่หรือ เธอค่อยๆหันกลับไปมอง และในเงาของตะเกียงที่ส่องผนัง เงาของเธอไม่ได้ยืนอยู่เพียงเงาเดียวอีกต่อไป เงาทั้งสองบนผนังค่อยๆขยับ แสงจากตะเกียงไหววูบ เธอยืนนิ่งมองเงาของตัวเองที่ยืดยาว แต่เงาอีกเงาหนึ่งกลับเคลื่อนไหวต่างไป ในขณะที่เธอไม่ขยับแม้แต่น้อย เงานั้นค่อยๆหันหน้า และสิ่งที่สะท้อนกลับมาในแสงตะเกียง คือใบหน้าของเธอ แต่ริมฝีปากของมันขยับขึ้นลง พูดบางอย่างโดยไม่มีเสียง เธอรู้สึกถึงแรงบีบที่หัวใจ เหมือนเลือดในกายหยุดไหล และในวินาทีนั้น เงาที่สองเดินออกมาจากผนัง เธอก้าวถอยหลังชนโต๊ะชา ถ้วยน้ำชาล้มแตกน้ำร้อนกระเซ็นใส่มือ แต่เธอกลับไม่รู้สึกเจ็บเลยแม้แต่น้อย ร่างกายชานิ่งเหมือนสูญเสียการควบคุม เงานั้นก้าวเข้ามาใกล้ ผมยาวคลุมหน้าลมหายใจแผ่ว กลิ่นคาวเลือดโชยออกมาทุกครั้งที่มันขยับ มันเอื้อมมือมาลูบแก้มของเธอ ปลายนิ้วเย็นเยียบจนเหมือนน้ำแข็ง กลับมาแล้ว เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ดังชัดในหัว เหมือนดังมาจากด้านในร่างของเธอเอง คราวนี้จะไม่มีใครออกไปอีกแล้ว เธอส่ายหัวพยายามถอย แต่ขาของเธอกลับไม่ขยับ เงานั้นโน้มเข้ามาใกล้จนปลายผมสัมผัสไหล่ ดวงตาที่มองมาไม่ใช่ของมนุษย์ ดำสนิทไม่มีแวว เหมือนหลุมลึกที่ดูดแสงทั้งหมดรอบตัว พื้นไม้ใต้เท้าเริ่มสั่น ผนังบ้านสั่นตามเสียงไม้แตกดังรอบทิศ เธอมองเห็นเงาอีกหลายเงาโผล่ออกมาจากมุมมืด หญิงสาวผมยาวหน้าซีดทุกคนสวมชุดเดียวกัน และทุกเงากำลังยิ้ม เสียงหัวเราะนับสิบดังประสานกัน เหมือนเสียงลมหายใจของคนตาย เธอพยายามตะโกน แต่ลำคอเหมือนถูกกดด้วยแรงมองไม่เห็น แสงตะเกียงดับวูบ ความมืดเข้ากลืนทุกอย่างในทันที เธอรู้สึกถึงมือหลายคู่ที่แตะทั่วร่าง ดึงแขนดึงขาจับใบหน้า และกระซิบคำเดียวกันซ้ำๆ อยู่กับเรา อยู่กับเรา เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเสียงเดียว แรงบีบรัดรอบตัวหนักขึ้น เหมือนโลกทั้งใบกำลังดูดเธอลงไปใต้พื้น เธอพยายามต้าน แต่ภาพในหัวกลับแทรกเข้ามา ภาพหญิงสาวทุกคนที่เคยติดอยู่ในบ้านหลังนี้ ถูกขัง ถูกกลืนจนเหลือเพียงเงา เธอเข้าใจในวินาทีนั้น ว่าทำไมบ้านหลังนี้ถึงไม่ปล่อยใครไป เพราะทุกคนที่ก้าวเข้ามา จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ ร่างเธอเริ่มโปร่งแสง ปลายนิ้วค่อยๆจางหายไป เธอมองมือของตัวเองด้วยความตระหนก เห็นมันค่อยๆละลายกลายเป็นหมอกบางๆ เสียงฝนกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ฝนจริง เป็นเสียงหยดน้ำที่ตกจากเพดาน หยดลงบนพื้นไม้ เป็นสีแดงเข้ม ทุกอย่างเงียบลงในชั่วขณะ หมอกหนาขึ้นอีกครั้ง ปกคลุมบ้านทั้งหลังจนมองไม่เห็นอะไรเลย จากนั้นเงาของเธอ ค่อยๆปรากฏขึ้นบนผนังข้างโต๊ะชา ยืนอยู่ในตำแหน่งเดิม นิ่ง ไม่ขยับ ผ่านไปครู่หนึ่ง ประตูบ้านเปิดออกช้าๆ สายฝนโปรยลงอีกครั้ง และที่ถนนด้านนอก มีเสียงเครื่องยนต์ของรถอีกคันหนึ่งที่กำลังจอด หญิงสาวอีกคนกำลังลงจากรถกลางสายฝน มองเห็นบ้านไม้เก่าที่มีแสงสลัวลอดออกมา เธอยกมือป้องหน้าเดินเข้าไปใกล้ ในขณะที่ภายในบ้าน เงาของหญิงสาวคนล่าสุด เริ่มขยับ ยกมือขึ้นช้าๆ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนผนัง เหมือนกำลังต้อนรับแขกคนใหม่ เสียงฝนค่อยๆเบาลง เหลือเพียงละอองบางเบาที่โปรยบนหลังคาไม้เก่า แสงฟ้าครามยามเช้าสาดลอดผ่านหมอกบางๆเข้ามาในบ้าน หญิงสาวคนใหม่ยืนอยู่ตรงประตู เธอมองไปรอบๆด้วยสีหน้ากังวล ภายในบ้านดูเงียบอบอุ่น แต่แปลกที่อากาศกลับเย็นผิดธรรมชาติ มีใครอยู่ไหมคะ เธอเรียกเสียงแผ่ว ไม่มีเสียงตอบมีเพียงเสียงหยดน้ำจากหลังคา เธอเดินเข้าไปข้างใน กลิ่นชาอ่อนๆลอยแต่ปลายจมูก บนโต๊ะไม้กลางห้อง มีถ้วยชาสองใบวางเรียงกัน ไอน้ำยังลอยขึ้นจากถ้วยหนึ่ง เหมือนมีใครเพิ่งดื่มไปเมื่อครู่ เธอยืนมองอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจู่ๆลมจากหน้าต่างก็พัดเข้ามาแรง ประตูบ้านปิด ปัง ดังสะท้อน แสงตะเกียงสั่นวูบก่อนกลับมาสว่างอีกครั้ง เธอหันขวับไป หัวใจเต้นแรง และในวินาทีนั้นเอง เธอเห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ตรงผนัง ร่างนั้นนิ่งไม่ไหวติง เป็นเงาของหญิงสาวอีกคน ในท่ายืนเดียวกันกับเธอแป๊ะ แต่ใบหน้าค่อยๆเงยขึ้น ริมฝีปากแย้มยิ้มช้าๆ เธอถอยหลัง เหงื่อเย็นไหลตามขมับ มือเธอสั่นจนจับลูกบิดประตูแทบไม่อยู่ แต่ก่อนจะทันเปิดออก เสียงกระซิบแผ่วๆดังมาจากข้างหู เธอถึงตาแล้ว แสงตะเกียงดับลงทันที บ้านทั้งหลังกลับสู่ความมืด มีเพียงเสียงฝนที่ตกต่อเนื่อง และเสียงหัวเราะเบาๆที่แทรกมากับสายลม เวลาผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง ฝนหยุดตก ชายชราในหมู่บ้านเดินผ่านบ้านหลังนั้น เห็นเพียงประตูเปิดแง้ม กับกล่องไม้เล็กๆบนโต๊ะ เขาเดินเข้าไปช้าๆ ในกล่องมีรูปถ่ายใบใหม่ หญิงสาวคนหนึ่งยืนยิ้มอยู่หน้าบ้าน ข้างๆมีเงาร่างจางๆของหญิงอีกคน และตัวหนังสือใต้ภาพเขียนไว้ว่า ผู้มาเยือนคนต่อไป บ้านไม้เก่าหลังนั้นนิ่งเงียบ สายลมเย็นพัดผ่านม่านไม้ไผ่เบาๆและจากเงาบนผนังห้อง เงาของหญิงสาวสองคนยังคงยืนอยู่เคียงกัน ยิ้ม รอคอยคนต่อไปที่จะหลงเข้ามาในคืนฝนตกอีกครั้ง